เป็นผีอะไรกันมาบ้าง
อ่า
แค่นี้เลยครับ
แค่นี้ไม่ต้องเล่นเกมอะไรอยากดูว่าตัวเองเนี่ย
ไม่ อันนี้ ใช่
แต่งตัวเป็นอะไรมา
ไม่ได้แข่งกันอันนี้ไม่ได้แข่งกัน
เออ
นะครับ
เธอเธอ เอาไม่นี่บอกก่อน
โอเค
แก วินก็บอกว่าอ๋อมันหนีบอยู่แล้วครับหูชาจนไม่รู้สึกแล้ว
ไม่ไม่ได้ยินอะไรแล้วตอนนี้
รู้สึกแล้ว
นะครับ
เออ
เอาละเริ่มจากใครก่อนดีเราจะเริ่มทีละคนนะใครก่อนดีไบร์ทหรือวินเอาไบร์ทก่อนไบร์ทก่อนนะไบร์ทก่อนเลย
เอาไปก่อนเอาไปก่อน ไบร์ทครับคุณจำเป็นต้อง present ท่าผีที่คุณแต่งตัวมาครับ
อ่าเอาอย่างเอาอย่างนี้ไหมคุณต้อง present แล้วผมจะให้แฟนคลับตอบว่าคุณแต่งมาเป็นผีอะไร
แล้วถ้าเกิดแฟนคลับตอบไม่ได้สักทีคุณก็ทำไปเรื่อยๆถูก
คุณก็ต้องใบ้ไปเรื่อยๆอ่า นี่เขาบอกว่าจะไม่ตอบ เขาจะให้ใบ้ไปเรื่อยๆเขาจะไม่ตอบเลย
เออ ไบร์ทพร้อมไหมครับ
พร้อมไหมฮะ
พร้อมครับ โอเค ถ้าเกิดพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ไม่รู้จริงเหรอ เฮ้ย
อะไรนะ
เขาดูไม่ทัน
ไม่เห็นหรอ
มองไม่ทันเหรอ มันเร็วมากเดี๋ยว
เดี๋ยว ปกติพี่ จะต้องแหงนคอให้ผู้ชายกัดอยู่แล้วแต่ครั้งเนี้ยพี่ดีใจที่จะได้เห็นเขาทำกันมากกว่า
อืม
อ่ะพูดก็พูด
โอเคนะวันนี้อ๋อมยอมนะอ๋อมยอมเลย
ยอม
ยอมเลยเพราะฉะนั้นต้องทำใหม่หนึ่งรอบทำไม
ยอม เดี๋ยวเมื่อกี้เห็นไหม
ทันนะ ทันนะ
มันตกใจแล้วมันเผลอหลับตาเนาะเมื่อกี้
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อาร์ตขออนุญาตเอาไมค์มาฝากพี่ไหมเอาไมค์มาฝากพี่ดีกว่าเดี๋ยวไหม
ไม่เป็นไรครับ
อ่ะโอเคได้ได้นะจะได้ถนัดนะโอเคนะไบรท์
อ่ะอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่ง
อีกทีนึงนะครับ
หนึ่งเป็นผีอะไรนะเป็นผีอะไรนะหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสาม ไม่รู้จริงรู้ยัง
รู้ยัง
รู้ยัง รู้ยังเขาเป็นผีอะไรนะ
รู้แล้วแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะแหมพวกเธอเอาพอประมาณค่ะ
เนี่ยไม่มีใครตอบเลยดูสิ
เออเดี๋ยวเขาก็ดูดเลือดกันจนเลือดหมดตัวแล้วค่ะ
เอาตอบ
เอาพอประมาณค่ะ
ตอบพร้อมกันตอบพร้อมกันวันนี้ไบรท์มาแต่งเป็นผี แดก
แวมไพ
อ่ะโอเคหรือว่าแดกคิวล่านะครับถูกไหมครับไบรท์
ร์
อ่าแวมไพร์ครับถูกครับ
แวมไพร์โอเค นะครับ
มากันที่วินครับ
วินบ้าง
ครับ วินเธอถูกดูดวิญญาณไปหรอเธอดูนิ่ง เกิดอะไรขึ้นกับเธอ
จิตหลุดครับพี่
จิตหลุดไปเลย
ผมว่าไม่ได้ตั้งตัวเหมือนกันถูก
ตั้งรับไม่ทันเลยนะฮะเมื่อสักครู่จู่โจมเร็วมาก
ใช่ จู่โจม
มาถึงวินบ้างนะครับ
ครับ
วินต้องใบ้ว่าวันนี้วินแต่งเป็นผีอะไรครับ
อ่ะผีอะไรครับ
หนึ่
ยัง
ง
ยังยัง
ไม่รู้
วินวินต้องใบ้ก่อนวินต้อง present ก่อนวินต้อง present ก่อน
ได้ครับ
ได้ไหมวิน
จริง
ฮะ
ๆเลยบินบินแล้วบินละ
เดี๋ยวผีผีเสื้อหรือผีถอดเสื้อนะอ๋อผีเสื้อนะ
อ่ะ
เสร็จแล้วหนึ่ง สองสาม
จริงๆมันคล้ายกันมาก
นี่ เดี๋ยว นี่
มันคล้ายกันมาก
ทำไมมันมันเขาใบ้เหมือนกันเลยอ๋อง
เพราะอะไรทำไมถึงไม่เหมือนกัน
เออทำไมใบ้แบบเหมือนกันเลยอ่ะ นี่แล้วเขาบอกว่าเขาก็มองไม่ทันเหมือนกันเลยนะ <laughs> รู้ยัง
รู้ไหม
รู้ยัง ยังไม่รู้เหรอ ตะกี้มันเร็วไปเหรอฮะหรือยังไง
เอางี้เธอเธอ
ครับ
ไม่ได้งานงี้ไม่ได้แกล้งนะ
อ่า
พี่ซีเรียสพี่ไม่ได้แกล้ง
ยังไงฮะ
ขำอะไรซีเรียสอยู่ คือพี่เนี่ยมองไม่ทันเพราะพี่อายุเยอะแล้ว และที่สำคัญเวลาทำอะไรเร็วๆอ่ะมันมองยากพี่ขอเป็นภาพแบบ slow motion แล้วกัน
ช้าๆนะเนาะ slow motion เนาะ
เออ
โอเคไหม
อ่ะยัง
ขอหนึ่งครั้ง slow motion
เป็นแบบ อ้าว
โอเคไหมฮะ
เธอ เธอเธอ สนุกดีเนาะ
นี่แล้วแฟนคลับบอกว่า slow motion เนี่ยไม่พอตอนจะดูดคอเนี่ยกด pause ด้วย แหม
อ่ะคำเดิมเธอเอาพอดีพอดี
เนาะ
อ่ะสรุปเป็นผีอะไรฉันยังไม่รู้เลยนะ
อ่ะทุกคนสรุปเป็นผีอะไรครับวันนี้สำหรับวิน
ฮะ เป็นแวมไพร์เหมือนกันเหรอ
ใช่ป่ะ
แดคิวล่า
นี่นะเรียกว่าแดร็กคูล่าใช่ไหมครับวินครับเฉลยครับ
ใช่ครับแดร็กคูล่า
แดคิวล่า
แดร็กคูล่า โอเค
ไม่แล้วจริงๆนะ
อ่า
ถูกต้องคนหนึงเป็นแวมไพร์คนหนึงเป็นแดคิวล่า
ผมยังแยกไม่ออกเลยว่าดราคูล่ากับแวมไพร์ต่างกันยังไง
อืม
แดคิวล่าแวมไพร์คือเป็นคนปกติแต่แดคิวล่าคือเป็นท่านเขาไง
อ่าเป็นท่านเขา
ท่านเขาไง
เป็น เป็นแบบแวมไพร์ผู้ดี
ฮะ
แวมไพร์ผู้ดี
อะไรนะ อ๋อเป็นแวมไพร์ผู้ดี
เออเป็นแวมไพร์ที่ดันมียศถาบรรดา
เออ
ไง
เป็นอีก step หนึ่งนะ
เออเป็นอีก step หนึ่ง
โอเคนะฮะ
นี้นะครับ แต่ภาพรวมก็คือชอบดูดดูดเลือด
ดูเลือดทั้งคู่เหมือนกัน นะฮะ
นะครับเดี๋ยวก่อนทางนู้นเป็นไรลูก
อะไรฮะ
แสดงความพึงพอใจเนาะพึงพอใจ
ยัง ปลื้มปริ่มนะฝั่งนู้นดูปลื้มปริ่มนะ
พึงพอใจ แกก็อยู่ดีๆก็โชว์แล้วก็ อย่างเงี้ยก็ แสดงว่าพึงพอใจขั้นสุดนะครับ
happy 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 โอเค
อ่ะมาทั้งทีจะมาแค่มาเล่นเกมจะมาใบ้คำจะมาทายใจก็คงไม่ได้ไงพี่
น้อยไปไหม พอยังฮะ ยังไม่พอเลยคุณหลองยังไงดี
วันนี้ไม่ได้มาเปล่าๆปรี้ๆมีเพลงมาฝากพวกเราด้วย ถูกไหมจ๊ะ
ยัง
นะครับ เอาโอเคเดี๋ยวให้ไบร์ทวินพักผ่อนด้านล่างเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เอาล่ะวันนี้เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับจากใจสยามพารากอนเลยนะครับขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมาเราเห็นจริงๆว่าบางคนมาตั้งแต่เช้าตรู่เลย
ถูกต้อง
เรารอรอที่แห่งนี้นะครับบอกเลยว่าประทับใจแบบนี้เดี๋ยวมีความพิเศษเกิดขึ้นอีกแน่นอนที่สยามพารากอนนั่นเองยังไงอย่าลืมเข้าไปติดตามกันด้วยนะครับกดคลิกไลค์แฟนเพจกับ Facebook ของสยามพารากอนครับ
โอเคแล้วกิจกรรมความสุขแบบนี้ยังไม่จบนะฮะพรุ่งนี้ครับเรายังมีอีกหนึ่งคู่
ถูกต้อง
นั่นก็คือมีนปรางนะฮะจะมาเจอกันที่เวทีของเราตรงนี้
ใช่แล้วรวมถึงอีกหนึ่งหนุ่มที่บอกเลยว่าทั้งหน้าตาดีทั้งอบอุ่นทั้งเพราะและอารมณ์ดีด้วยนะครับพี่ว่านธนกฤตพรุ่งนี้มาแน่นอน
เจอกันนะฮะเริ่มกันตั้งแต่หกโมงเย็นเป็นต้นไปเลยนะครับ
ใช่แล้วนะครับยังเหลืออีกหนึ่งวันนะครับกับงานของเราสยามพารากอนและ
ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ